โย่เดี๋ยวเจอกันเพื่อน โย่สวัสดีครับทุกคน วันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปเที่ยวนะครับผม เที่ยวที่ชุมพรนะครับ ก็เป็นทริปอีกทริปหนึ่งของน้าพาเที่ยวนะครับ เอาละตอนนี้ผมอยู่ที่ สถานี เอ็ม รถไฟ อะไรไม่รู้ รถไฟไปสุวรรณภูมิ เพราะว่าเดี๋ยวจะขึ้นเครื่องไปลงที่สุราษฎร์นะครับ ตอนนี้ผมขึ้นรถไฟ เอ็ม อาร์ ที มั้ง ไปที่สุวรรณภูมินะครับ โอ้ เดี๋ยวนี้คงไม่ได้เที่ยวอะไรนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเย็นแล้ว กว่าจะไปถึงก็ประมาณหนึ่งทุ่มที่สุราษฎร์นะครับ วันนี้ก็คงเป็นการ เดินทาง ขึ้นเครื่องบินไปสุราษฎร์แล้วพักที่ชุมพร โอเคจัดไป เดี๋ยวไปเจอกันที่สุวรรณภูมิอีกทีนึง เอาละครับ ตอนนี้นะผมถึงที่สุวรรณภูมิแล้วนะครับ แล้วก็ต้องขอบอกว่าตอนนี้ต้องรีบมากๆเลยนะครับ เพราะว่า เที่ยวบินที่ออกเนี่ย สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ ซึ่งตอนนี้มัน สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีแล้ว เหลืออีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ ต้องไป เอ่อ ไปเช็คอินก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเข้าไปข้างใน แล้วก็เข้าไป ที่เครื่องบินอีกรอบนึง โอเคจัดไปต้องรีบละ เดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะน่าจะจองไว้ที่สายการบินไทยนะครับ ซึ่งก็ไม่เคยนั่งสายการบินนี้มาก่อนเลย แล้วก็ที่สนามบินสุราษฎร์ก็ยังไม่เคยลงไว้ที่นั่นเหมือนกัน ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงด้วยนะครับ เพราะว่าที่เคยไปที่นครราชสีมามันจะเป็นแบบลานปูนเลย แบบอย่างเท่เข้าไปเซลฟี่กับเครื่องบินได้ เดี๋ยวมาดูว่าที่สุราษฎร์นี่จะเป็นยังไง เดี๋ยวหา ไปเช็คอิน เช็คอิน เช็คอินก่อน อ๋อ โอเค น่าจะตรงนี้แหละ ลองเข้าไปดู ผิดที่นะครับ มันไม่ใช่ตัว J นะครับ มันเป็นตัว D โอ้ คือแบบการบินไทยเยอะมาก ที่นี่ ดีนู่นเลย จัดไป โอเค ได้มาแล้ว แต่ว่าเขาบอกว่า ห้าโมงสิบห้าขึ้นเครื่องนะครับ นี่ไง boarding time ตอนนี้ก็จะ ห้าโมงแล้ว รีบไปดีกว่า เดี๋ยวไปไม่ทัน Yo what's up man ขึ้นทางไหนวะเนี่ย น่าจะเป็นผู้โดยสารในประเทศหรือเปล่า จับแล้วมาผิดทางแล้วต้องกลับไปอีก เขาบอกสุดทางนู้น จะทันบ่เนี่ย นี่ไง ผู้โดยสารขาออกภายในประเทศ ขอให้ถุงกันน้ำมาด้วยนะครับ เย้ มาทันนะครับผม ห้าโมงหกนาทีนะครับ ทันพอดีครับ ไป let's go ได้นั่งกลางไม่ได้นั่งชิดหน้าต่างนะครับ ออกจากนี่ก็ประมาณห้าครึ่งมั้ง ไปถึงนู่นก็ อืม ประมาณทุ่มหนึ่ง เขาบอกไว้ว่าทุ่มหนึ่งนะ ไปถึงสุราษฎร์แล้วก็เดี๋ยวน้ามารับ แล้วก็ไปพักที่ชุมพรคืนนี้ แล้วพรุ่งนี้เช้าเนี่ยน่าจะเที่ยวเกี่ยวกับทะเลนี่แหละ ลอง น่าจะใช่แหละ ลองดูอีกทีแล้วกัน เพราะว่าผมก็ยังไม่รู้โปรแกรมอะไรขนาดนั้น แต่ว่าทริปเนี้ยน้าบอกว่าจัดเต็มจัดหนักอะไรอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ ว้าว ครั้งแรกแล้วที่เข้าห้องน้ำที่เครื่องบิน โอเค จัดไป โอเค ถ่ายให้ดูนะครับ อันนั้นคงไม่ใช่ปุ่มกดแล้วแบบเราลงไปหรอกนะ <laughs> ขี้ไม่ออก <laughs> คือแบบเรานั่งมันก็อืดออดอืดตื่นเต้นมาขี้ไม่ออกเลยนะครับผม เมื่อกี้นะอยากจะบอกว่าตอนที่ถ้าใครเห็นนะตอนที่ส่องผ่านไปนอกหน้าต่าง มันแบบสวยมาก The Amazing สุดๆเลยมันจะมีแบบเราจะอยู่บนเมฆแล้วก็มีแสงส่องลงมาเห็นเป็นเงาเมฆใช่ไหมอันนี้คือชั้นบนนะ และส่วนชั้นล่างอีกลงไปมีเมฆอีกระดับหนึ่งโอ้มันสุดยอดมาก Amazing อยากให้ทุกคนได้มาเห็นมันสุดยอดมากภาพบนเครื่องบินตื่นเต้นสุดๆ อลังการมากตอนนี้เนี่ยผมก็ถึงที่ airport สถานีสถานการบิน <laughs> ส, สนามบินสุราษฎร์ธานีแล้วนะครับ เดี๋ยวรอน้ามารับแล้วก็ไปที่ชุมพรต่อ การขึ้นเครื่องบินเนี่ย ตอนที่ขึ้นเนี่ย ขึ้นกี่ครั้งก็รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งเลย เพราะว่ามันรู้สึกแบบ แบบมันรู้สึกการบินอะเวลามันขึ้นอะปู๊อย่างเงี้ยมันเจ๋งมากเลย มันรู้สึก ว้าว บินได้อะไรเงี้ย สุดยอดสุดยอดสุดยอดนี่ครับ ถึงเลยใช่ไหม ถึงเลย ทุ่มหนึ่ง ตอนนี้ถึงบ้านน้าแล้วนะครับ แล้วก็ซื้อข้าวต้มมากิน แมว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 ไม่ใช่หมานี่หว่ากินแมวนอนนี่ไงเนี่ย ถึงแล้วครับห้องพักที่จะนอนในคืนนี้นะครับ เอ๋ จริงๆมีสองห้องนะครับให้เลือกอีกห้องหนึ่งมันมีเตียงนอนอีกห้องหนึ่งเป็น เป็นแบบนี้ไม่มีเตียงนอน ผมเลือกห้องห้องนี้เพราะว่ามันมันโล่งดี น่าจะเหมาะแก่การนอนมากกว่า วันนี้ก็ เดินทางสนุกมากนะครับขึ้นเครื่องบินสนุกสุดละ ก็มาถึงนี่พักผ่อนก็เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ว่าจะไปเที่ยวไหนหรือ ไปกินอะไรยังไงก็ลองติดตามกันดูนะครับวันนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ ใช่ไหมเจ้าเหมียว จบยัง เอ้ย บิดบิด แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับอย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้วออกไปใช้ซะ